ค่ะ แล้วก็น่ารักเสมอ แล้วพี่เขาก็คืออาจจะอะไรที่รถแบบทำทำแล้วมันมันมันดูน่าตำหนิพี่เขาก็จะเขียนว่าเอออันนี้มันอย่างนี้นะเราต้องเข้าใจได้ค่ะพี่น้องว่าการเขียนคอมเมนต์แล้วมีตำหนิติติงมันคือปกติ นะคะถ้าเราตอบโต้แบบปกติ ไม่มีอะไรดราม่าเกิดขึ้นเลยพี่น้องไม่มีเลยจ้ะ <laughs> แล้วก็ไม่มีจริงๆค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าใครถ้าใครไม่เชื่อลองไปย้อนดูได้นะคะในแอปสีแดงของโรสนะ Easy สะใภ้เยอรมันนะคะถ้าใครยังไม่เห็นนะก็จะเห็นตั้งแต่ฝรั่งน้อยอยู่ในท้องเลยค่ะพี่น้องฝรั่งน้อยอยู่ในท้องแล้วก็ฝรั่งน้อยโตขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราลงคลิปมาตลอดนะคะ นั่นแหละค่ะก็จะเห็นเลยว่าลองไล่อ่านคอมเมนต์ดู ว่าคอมเมนต์ในแง่ลบน้อยมากแล้วก็เวลาเราตอบคอมเมนต์ ไม่มีการด่า เอฟ ซี ไม่มีเลยค่ะเพราะว่า ในส่วนตัวในด้านความคิดของรถไม่ไม่ได้มองคนในแง่ลบ เราจะมองโลกในแง่บวกเท่าที่มันจะบวกได้ใช้เหตุและผลเข้าไปนะคะเมื่อเรามีเหตุและผลใช้เข้าไปยังไงยังไง เอฟ ซี เพิ่นก็คือเฮานั่นล่ะพี่น้องคนเรามันมีดุลพินิจนะคะมีการวิเคราะห์ได้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรเนาะเพิ่นก็จะรู้เองค่ะพี่น้องมันก็เลยไม่มีการดราม่าใดๆให้เกียรติ เอฟ ซี เอฟ ซี เขาก็ให้เกียรติเรานะคะ บ่มีหยังเกิดขึ้นพี่น้องสนุกสนานไลฟ์สดเมื่อไหร่ก็หยอกกันแบบนี้เป็นประจำเลยค่ะลักษณะนี้เลย <laughs> คือเป็นช่องไม่ใหญ่แต่ว่า มาเรื่อยๆนั่นแหละจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีทุกคนรอบห้องนะคะวสันวานะคะขอบคุณด้วยจ้าขอบคุณด้วยจ้าค่ะแต่บอกบ่ได้เบิ่งเวลา อุ้ยพี่น้องค่ะแต่บอกบ่ได้เบิ่งเวลา <laughs> ดีนะลูกค้ายังไม่เข้ามาก่อน เปิดเตียงเปิดเตียง สั่นเร็วสั่นเร็วค่ะแต่เบา ค่ะแต่เบา พี่น้องจ้า ค่ะแต่เบางึบงับงึบงับอยู่ ก่อนลูกค้าจะมาเราก็เตรียมเวทีรอก่อนนะคะ ไอ้ไอ้จ้า ยับเข้ามา <coughs> สวัสดีสุภูสุขคนนะคะ กลางเวทีรอลูกค้าก่อนนะคะ โอ้ย วนอยู่ในรอบเตียงนี่แหละพี่น้องเบิดมือนะคะ จนฮอดพุนละสองทุ่ม เดินวนอยู่ในเตียงนี่แหละจ้ะ เปิดน้ำมันเรียบร้อยพร้อมการทำงาน <laughs> เอ้ยรอรอลุ้นนะคะ พี่น้องว่าไลฟ์นี้ของรถจะมีปัญหาหยังบ่ พอไลฟ์หน้ารถก็จะอธิบายให้พี่น้องฟังว่า วันนี้นะคะ วันพฤหัสรถไลฟ์สดอยู่ เป็นแบบนี้แบบนี้ แล้วก็เกิดหยังขึ้นแน่นี่แหละจ้ะคือวิถีของรถวิถีของ Easy นะคะ Easy Live by รถ Easy สะใภ้เยอรมันด้วยจ้ะพี่น้อง ทุกคลิป ทุกการ ลงคลิปทุกๆไลฟ์ รถก็จะเว้าแต่ในสิ่งที่รถเป็นเด้อจ้ะพี่น้องจ้าอีหยังที่มันเกิดขึ้นแล้วโรถก็สิมาเว้าพี่น้องฟัง วิธีการปรับปรุงแก้ไขได้คำตอบแบบไหนจากระบบก็สิมาเว้าให้พี่น้องฟังเด้อจ้ะ ไลฟ์นี้ลูกขอตัวพี่น้องซะก่อนเด้อ ลูกค้าสิมาแล้วพี่น้องข้าแต่เว้า เจอกันอาจจะตอนเที่ยงเที่ยงเนี่ยจักหน่อยได้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าเราจะต้องทำลูกค้าให้เสร็จรอบนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปถึงบ้านถ้ามีเวลาเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีนึงนะคะถ้าถ้าบ่เกิดลูกค้าฉุกเฉินนะคะ พี่น้องจ้าไลฟ์นี้ขอบคุณสุผู้สุคนเด้อขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็ ในทั้งแอปสีแดงแล้วก็แอปสีฟ้าด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีจ้า เดี๋ยวคลิปหน้าสิมาเว้าให้ฟังเด้อ ไปเลยเด้อบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย